สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตฝากผลงานนะครับ เป็นรถแมคโครเล็กและรถ6ล้อดัมขนาด 5 คิวนะครับ ผมรับจ้างงานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็เป็นรถแมคโครเล็ก EC 30นะครับ 35นะครับ ก็มีอยู่ 3 คันนะครับ แล้วก็มี6ล้อขนาด 5 คิวอีก 2 คันนะครับ แล้วก็มีรถ ทุกขนาดเป็นของญาติและก็เพื่อนพี่น้องที่สระบุรีนะครับ เป็นกลุ่มสมาชิกเดียวกันนะครับ ครับก็เป็นรถรับจ้างนะครับ ก็คือ มีรถให้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันพร้อมคนขับให้เสร็จนะครับ รับจ้างก็คือ8โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับบ่ายโมงจนถึง5โมงเย็นนะครับ เนี่ยครับก็เป็นรถรับจ้างในเขตจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ รูปรถก็ตามที่ส่งไปให้ลูกค้าเลยนะครับ ราคารับจ้างก็คือราคาทั่วไปของท้องตลาดนะครับ มีรับบริการขุดดิน ขุด footing ขุดวางท่อนะครับ แล้วก็ สกัดคอนกรีต สกัดพื้น เช่นถนน พื้นโรงงาน ผนัง บ้านเก่า คอนกรีตเก่า คอนกรีต ที่จะแก้ไขสกัดได้นะครับ และเรายังมีหัวเจาะดินนะครับ เป็นดอกเกลียวสว่าน เจาะฝังเสารั้วนะครับ แล้วก็ เสาไฟนะครับ หรือว่าเสาเข็มต่างๆนะครับ ก็มีดอกอยู่ 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้วนะครับ หรือลูกค้าต้องการเราก็ มีจัดหาให้นะครับ นอกเหนือจากงานที่ได้แจ้งไว้นะครับ พวกงานขุด footing งานก่อสร้างนะครับ แล้วก็งานปรับพื้นที่ หรือว่างาน clearing พื้นที่รกร้างต่างๆนะครับ เราก็รับนะครับ แล้วก็รับจ้าง ขนเศษปูนนะครับ เศษขยะวัชพืช นะครับ ก็ จัดรถ6ล้อรับจ้างด้วยเช่นกันนะครับ งานของรถ6ล้อนะครับ ก็รับจ้างขนหินคลุกนะครับ รับจ้าง ขนเศษวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ ออกจากพื้นที่ทำงานของท่านนะครับ ครับก็ฝากผลงานไว้ ประมาณนี้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 062 425 4399 ผมช่างนนท์นะครับ บริหารงานในพื้นที่เขตสระบุรีและ อำเภอใกล้เคียงสระบุรี จังหวัดใกล้เคียงสระบุรีนะครับ ครับ เราประกอบกิจการรถแมคโครนะครับ ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ปรับปรุงเรื่องคุณภาพของรถ และก็บุคลากรขับรถ ให้ดีถูกใจในการรับจ้างให้ลูกค้านะครับ ตรงเวลานะครับของผมนะครับ บริการ รับจ้างโดยความยุติธรรมให้กับลูกค้านะครับ สนใจจะใช้นะครับ ถ้ามีเวลาก็คือแจ้งล่วงหน้าจะดีนะครับ เพื่อวางแผนในการทำงานจัดคิวรถนะครับ แต่รถเราก็ให้บริการทุกวันนะครับ ในพื้นที่สระบุรีเช่นเดียวกันครับ ครับสุดท้ายนี้ขอฝากผลงานช่อง YouTube แล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
I'm hanging on what you say.